สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้มาแนะนำเรื่องของการ ล้างนะครับล้างเตาปิ้งย่างไฟฟ้านะฮะจะสังเกตได้ว่าเตาปิ้งย่างไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันจะมีรูอยู่แค่2จุดนะครับจุดแรกก็คือจุดจ่ายไฟเนาะจุดเสียบปลั๊กจุดที่2ก็คือจุดที่เอาไว้เร่งหรี่นะฮะเร่งหรี่ความร้อนของเตานะครับแค่อย่าให้2ตัวนี้โดนน้ำเป็นพอนะครับผมอ่ะมาดูวิธีการล้างกันครับ อันดับแรกก็เทน้ำออกทั้งหมดก่อนนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมฮะ ตรงที่มีรูนะครับผมจะเอาไว้ด้านบนสุดเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะเวลาล้างผมก็จะเอาไว้ด้านบนสุดเข้าหาตัวนะเห็นไหมสังเกตดูนะครับผม เนี่ยฮะเวลาล้างนะครับเวลาล้างอย่าใช้ฝอยขัดหม้อขัดนะครับเพราะว่า มันจะไปทำลายสารเคลือบนะครับให้ใช้แบบฟองน้ำธรรมดานะฮะอย่าใช้ฝอยขัดหม้อเด็ดขาดนะครับ โอเคนะครับ ก็ธรรมดาใส่เหมือนล้างทั่วไปครับ นะฮะกดซันไลท์นิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆล้างไประหว่างล้างคุณก็ต้องจับด้วยนะครับจับตัวเตาเนี่ย ให้ส่วนที่เป็นรูที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกให้มันอยู่ด้านบนสุดนะครับเห็นไหม ไอตัวเร่งหรี่แล้วรูเสียบไฟอะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ผมจะ เอาไว้ด้านบนเสมอนะครับป้องกันน้ำไหลเข้านะพอเวลาน้ำไหลเข้าเนี่ยมันอาจจะไปทำ อาจจะขึ้นสนิมพอขึ้นสนิมเสร็จแล้วเนี่ย ตัวเตาอาจจะพังเร็วกว่าที่มันควรจะเป็นก็ได้นะครับ วิธีนี้ก็คือเลี่ยงน้ำให้ได้เยอะที่สุดเนาะอีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปบางท่านไม่รู้นะครับว่า ไอ้เตาเนี่ยไม่สามารถถอดออกไปล้างได้นะครับก็คือถ้าคุณยกไปคุณก็ยกไปทั้งยวงแบบนี้เลยครับแบบที่ผมทำเนี่ยนะฮะ มันไม่สามารถถอดแค่เตาเอาไปล้างไม่ได้นะครับไม่ได้นะนี่ฮะบทจะล้างก็ต้องล้างทั้งเตาแบบนี้เลยนะครับผม ล้างตัวเตาเสร็จแล้วก็อย่าลืมล้างฝาหม้อด้วยนะฮะฝาหม้อเนี่ยล้างไม่ยากเนาะล้างง่ายมากนะครับผม พอกลับมาดูคลิปเพิ่งรู้ว่าตัวเองล้างไม่สะอาดครับมันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะโอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> หลังจากที่ล้างเสร็จเรียบร้อยก็นำไปตากแดดนะครับประมาณ 20-30 นาทีก็แห้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับถ้าแดดดีๆนะ20 นาทีก็แห้งแล้วฮะง่ายมากนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับอย่าให้น้ำมันเข้าแค่2รูนะ1รูจ่ายไฟนะครับ2รูตรงปรับความร้อนของเตาแค่นั้นเองนะครับ2อย่างเนาะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเคหวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ